วัสดีค่ะเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวรถล้อเดียวค่ะ เป็นยี่ห้อ SHIBAURA นะคะก่อนจะส่งให้ลูกค้าค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ตัวก๊อกน้ำมันอันนี้เป็นที่ดับด้วยนะคะ แล้วก็โช้คค่ะ ก็ระบบก็จะเป็นพรวนดินแล้วก็สาดดินนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันเลยค่ะ คันนี้เดินหน้าสองนะคะถอยหลังหนึ่งแล้วก็ โรตารี่มีเกียร์เดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวที่ทำให้ยกขาตั้งขึ้นนะคะ คันนี้ต้องบอกลูกค้าไว้ก่อนนะคะว่าตัวครอบสายพานมันไม่มีมานะคะ เดี๋ยวไปจัดส่งให้วันนี้เลยค่ะ โรตารี่กว้างไม่เกินสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูแบบสาดดินกันเลยค่ะ ก็ดับเครื่องก่อนนะคะเพื่อ save ตัวเองค่ะเพราะว่าเราล้อเดียวทุกคันนะคะจะต้องกลับใบข้างซ้ายมาไว้ข้างขวาค่ะ แล้วก็ข้างขวามาไว้ซ้ายค่ะสลับกันไป ข้อดีมันก็คือสาดดินเดินหน้าค่ะ แล้วก็ถอดสลักออกนะคะ ถอดปิ้นล็อกก่อนแล้วก็ดึงสลักออก แล้วก็ถอดอีกข้างเลยค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสาดดินนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถค้นหาใน Facebook ว่าเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ เก้าหกสี่ ค่ะ เก้าสองเก้าหนึ่ง ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ